กกตเป็นองค์กรอิสระนะครับกกตคงไม่เล่งคดีขนาดนี้จะให้แล้วเสร็จก่อนวันที่สองก,กรกฎาคมพุทธศักราช2568นั่นหมายความว่าสะท้อน้เห็นว่าท่านไม่ได้เกี่ยวข้องท่านลาดก็ไม่ได้เกี่ยวข้องใครจะไปอ้างเนี่ยอย่าไปเชื่อนะฮะอย่าไปเชื่อจะรู้จักส่วนตัวแล้วแต,แต่เรื่องการเมืองท่านไม่ได้รับผิดชอบแต่งานพระราชพิธีท่านรับผิดชอบโดยตรงนะครับอันนี้ก็เข้าใจโดยตรงกันนะนะฮะก็เรียนให้ทราบนะครับเราอย่าไปเชื่อสมศักดิ์สมศักดิ์ขี้โม้พูดไปเรื่อย ไม่ได้พูดความจริงอ่ะความจริงสมศักดิ์นะพูดความจริงโวงคดีบานเลยที่ผ่านมาคือมาโต้เถียงกับผมหลายครั้งนะก็จนมติชนเขียนบอกว่าใครพูดความจริงก็ได้อยู่ในประเทศใครพูดโกหกต้องหนีออกนอกประเทศนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทศักจิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววี6นิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นกระแสข่าวที่เริ่มต้นจากพรรคสีแดงนะฮะแล้วก็ฝั่งส้มอย่างสมศักดิ์เจียมธีรศกุลผพ้ตธองหาตามมาตราหนึ่งสองพยายามใส่ร้ายธันรัตน์นะครับผากาศเอกสิตย์พงศ์นะครับราชเลขา พยายามจะใส่ร้ายพระราชินีว่ามีส่วนเกี่ยวข้องเรื่องของกลุ่มสอวอสีน้ำเงินมีคนอยากให้ผมพูดถึงนายพลสอเสือซึ่งผมก็รู้มาก่อนหน้านั้นนะครับก่อนหน้าที่คุณนัทพรตโตประยูนจะเปิดขึ้นมาว่ามีสอเสืออยู่สองคนนายพลคนนี้ไม่ใช่คนที่ทุกคนคิดนะนะครับ แต่เป็นนายพลคนหนึ่งที่ปเกษียณไปแล้วอายุ70กว่าแล้วก็มีค่อนข้างจะมี power ทางด้านาการทหารนะครับแล้วก็เข้าไปแทรกแซงองค์กรอิสระต่างๆแล้วโดยเฉพาะเรื่องของสอวสิน้ำเงินด้วยตอนนี้มีความพยายามนะครับที่จะล้างผิดให้กับสวสิน้ำเงินนะครับโดยการเป็นล็อบบี้องค์กรอิสระต่างๆแต่ตอนนี้ต้องบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะว่าตอนนี้มันก้าว มันเกินกว่าที่จะไปไก่เกียได้ละนะครับทั้งหลักฐานต่างๆลองคิดตามผมนะถ้านายพลคนนี้ไก่เกียรได้นะคงไก่เกียรตั้งแต่ต้นทางแล้วแต่ไก่เกียรไม่ได้ก็เลยมีความคิดนะครับมีความคิดที่จะทําการล้างไพ่ก็ไม่ใช่อะไรหรอกครับก็คือรัฐประหารมีความคิดอย่างนี้จริงนะครับแต่ส่วนตัวผมคิดว่ามันยากถ้ารัฐประหารขึ้นมาใครได้ประโยชน์ครับตอนนี้คดีของสอวสีน้ำเงินเนี่ย กำลังเข้าได้เข้าเข็มถ้ารัฐประหารขึ้นมาก็คือจบเลยนะครับก็กลายเป็นวันล้างไพ่นะครับไม่ต้องดำเนินการอะไรต่อเซสซีโรเลยมันมันเป็นการความมันเป็นความพยายามของสีน้ำเงินด้วยนะมันไม่ใช่เป็นของนายพลคนนี้คนเดียวเป็นความพยายามของสีน้ำเงินด้วยที่จะให้ตัวเองรอดพ้นจากคดีนี้เพราะว่ามันโยงใหยไปหมดอนะยังไงมันก็ไม่รอดถ้าเกิดว่าทำอย่างตรงไปตรงมา นะแต่ก็ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ผมคิดว่าความพยายามนี้ไม่น่าจะเป็นเรื่องง่ายนะครับจริงๆเขามาพูดเรื่องรัฐประหารสองสาวันนี้แหละแต่ส่วนตัวผมไม่อยากมาพูดเพราะอะไระคือไม่อยากให้ประเทศไทยเนี่ยพูดเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องปกติไอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่ปกตินะถ้ามีการรัฐประหารขึ้นมาประเทศมันถอยหลังไปตลอดอยู่แล้วคุณลองคิดดูนะครับถ้าการรัฐประหารนี่ทําให้ประเทศเจริญเนี่ยประเทศเราต้องเจริญไปมรลุก,กี่ครั้งนะนะ โดนรัฐประหารมาหมดกี่ครั้งลวคงจะเจเริญไปตั้งนานลวถ้าการรัฐประหารทําใหา้การการคอร์รัปชันหมดไปประเทศเราก็ต้องไม่มีคอร์รัปชันละหรือมีน้อยที่สุดแต่ปรากฏว่าการคอร์รัปชันก็ยังมีอยู่นะสตองเนี่ยคือตัวอย่างชัดเจนว่ามันไปเกิดในสมัยไหนอนุมัติในสมัยไหนเพราะฉะนั้นการรัฐประหารมันไม่ทําให้ประเทศดีขึ้นและไม่ทําให้คอร์รัปชันหมดไปนี่คือการเข้าใจผิดอย่างรุนแรง อย่าสร้างฮีโร่ขึ้นมาคนหนึ่งเขาไม่ได้ดีอย่างที่คุณคิดหรอกนะฮีโร่บ้านตรวจสอบทรัพย์สินเขาไม่ได้นะผมเคยนั่งอยู่บ้านนักการเมืองท่านหนึ่งนะ <c oughs> ไอ้พวกที่ทํารัฐประหารเนี่ยก็ไปติดต่อนักการเมืองท่านนี้ให้เข้ามาอยู่ด้วยกันโดยมีผลประโยชน์ตอบแทนกันซึ่งอย่างเงี้ยผมเอามาพูดไม่ได้เพราะว่าอะไรวะมันไม่มีหลักฐานเป็นเชิงประจักษ์ แต่ว่าผมนั่งอยู่ในเหตุการณ์ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับว่านายพลคนนี้มีจริงนะเป็นอดีตนายทหารนะครับแล้วมีความคิดที่จะช่วยเหลือนักการเมืองบางคนบางพรรอันนี้เรื่องจริงแต่ส่วนตัวยัง,ย,ง,ย,งยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องง่ายไม่ใช่เรื่องง่ายก็ลองดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงถ้าเกิดว่ามีการรัฐประหารขึ้นมาจริงๆก็ ถือว่าเป็นกรรมของประชาชนชาวไทยอย่างมาอย่างสาหัสสากรเลยครั้งนี้นะครับเพราะยุคนี้แล้วนะเศรษฐกิจก็ไม่ดีแล้วด้วยนะมันไม่ค่อยมีใครอยากจะโคบประเทศไทยแล้วนะแล้วยังทํารัฐประหารมึงก็ลอยแพเย่ยคราวงนี้เขาลอยแพรเราเลยนะก็หวังว่าคงจะไม่เกิดขึ้นนะนายพลคนนี้เป็นใครเดี๋ยวคิดว่าเร็วๆนี้แหละนายนัทพลโตประยูนน่าจะมาเปิดเผยนะครับสวัสดีครับพุทธกครับ มีคนอยากให้ผมพูดถึงนายพลสอเสือซึ่งผมก็รู้มาก่อนหน้านั้นนะครับก่อนหน้าที่คุณนัทพรโตวะยูนจะเปิดขึ้นมาว่ามีสอเสืออยู่สองคนนายพลคนนี้ไม่ใช่คนที่ทุกคนคิดนะนะครับแต่เป็นนายพลคนหนึ่งที่ปกเกษียณไปแล้วอายุ70กว่าแล้วก็มีค่อนข้างจะมี power ทางด้านาการทาหารนะครับแล้วก็เข้าไปแทรกแซงองค์กรอิสระต่างๆ แล้วโดยเฉพาะเรื่องของสวสีน้ำเงินด้วยตอนนี้มีความพยายามนะครับที่จะล้างผิดให้กับสวสีิน้ำเงินนะครับโดยการเป็นล็อบบี้องคอ์กรอิสระต่างๆแต่ตอนนี้ต้องบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะว่าตอนนี้มันก้ามันเกินกว่าที่จะไปไก่เกี่ยได้ละนะครับทั้งหลักฐานต่างๆลองคิดตามผมนะถ้าในาพงศ์นี้ไก่เกี่ยได้นะคงไก่เกี่ยตั้งแต่ต้นทางแล้วแต่ไก่เกี่ยไม่ได้ ก็เลยมีความคิดนะครับมีความคิดที่จะทําการล้างไพ่ก็ไม่ใช่อะไรหรอกครับก็คือรัฐประหารมีความคิดอย่างนี้จริงนะครับแต่ส่วนตัวผมคิดว่ามันยากถ้ารัฐประหารขึ้นมาใครได้ประโยชน์ครับตอนนี้คดีของสอวสีน้าเงินเนี่ยกาลังเข้าได้เข้าเข็มถ้ารัฐประหารขึ้นมาก็คือจบเลยนะครับก็กลายเป็นว่าล้างไพ่นะครับไม่ต้องดําเนินการอะไรต่อเซตซีโร่เลยมัน มันเป็นการความมันเป็นความพยายามของสีน้ําเงินด้วยนะมันไม่ใช่เป็นของนายพลคนนี้คนเดียวเป็นความพยายามของสีน้ําเงินด้วยที่จะให้ตัวเองรอดพ้นจากคดีนี้เพราะว่ามันโยงใยไปหมดอนะยังไงมันก็ไม่รอดถ้าเกิดว่าทําอย่างตรงไปตรงมานะแต่ก็ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ผมคิดว่าความพยายามนี้ไม่น่าจะเป็นเรื่องง่ายนะครับจริงๆเขามาพูดเรื่องรัฐประหารสองสามวันนี้แหละแต่ส่วนตัวผมไม่อยากมาพูดเท่าไหรนะ่ คือไม่อยากให้ประเทศไทยเนี่ยพูดเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องปกติไอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่ปกตินะถ้ามีการรัฐประหารขึ้นมาประเทศมันถอยหลังไปตลอดอยู่แล้วคุณลองคิดดูนะครับถ้าการรัฐประหารนี่ทําให้ประเทศจเจริญเนี่ยประเทศเราต้องจเจริญไปมษย์ก,กี่ครั้งละโดนรัฐประหารมามาย์ก,กี่ครั้งละคงจะเจเริญไปตั้งนานและ้ะ ถ้าการรัฐประหารทําใหา้การคอร์รัปชันหมดไปประเทศเราก็ต้องไม่มีคอร์รัปชันละหรือมีน้อยที่สุดแต่ปรากฏว่าการคอร์รัปชันก็ยังมีอยู่นะสตองงอเนี่ยคือตัวอย่างชัดเจนว่ามันไปเกิดในสมัยไหนอนุมัติในสมัยไหนเพราะฉะนั้นการรัฐประหารมันไม่ทําให้ประเทศดีขึ้นและไม่ทําให้คอร์รัปชันหมดไปนี่คือการเข้าใจผิดอย่างรุนแรงอย่าสร้างฮีโร่ขึ้นมาคนหนึ่งเขาไม่ได้ดีอย่างที่คุณคิดหรอกนะ ฮีโร่บ้าะไรตรวจสอบทรัพย์สินเขาไม่ได้นะผมเคยนั่งอยู่บ้านนักการเมืองท่านหนึ่งนะ <c oughs> ไอ้พวกที่ทำรัฐประหารเนี่ย <c oughs> ก็ไปติดต่อนักการเมืองท่านนี้ <c oughs> ให้เข้ามาอยู่ด้วยกันโดยมีผลประโยชน์ตอบแทนกันซึ่งอย่างเงี้ย <c oughs> ผมอามพูดไม่ได้เพราะว่าอะไรวะมันไม่มีหลักฐานเป็นเชิงประจักษ์แต่ว่าผมนั่งอยู่ในเหตุการณ์ ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับว่านายพลคนนี้มีจริงนะเป็นอดีตนายทหารนะครับแล้วมีความคิดที่จะช่วยเหลือนะักการเมืองบางคนบางพักคอันนี้เรื่องจริงแต่ส่วนตัวยังยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องง่ายไม่ใช่เรื่องง่ายก็ลองดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงถ้าเกิดว่ามีการรัฐประหารขึ้นมาจริง,รงๆก็ถือว่าเป็นกรรมของประชาชนชาวไทยอย่างมาา อย่างสาหัสสาการในคราวนี้นะครับเพราะยุคนี้แล้วนะเศรษฐกิจก็ไม่ดีแล้วด้วยนะมันไม่ค่อยมีใครอยากจะโคบประเทศไทยแล้วนะแล้วยังทํารัฐประหารมึงก็ลอยแพเลยคราวนี้เขาลอยแพเราเลยนะก็หวังว่าคงจะไม่เกิดขึ้นนะนายพลคนนี้เป็นใครเดี๋ยวคิดว่าเร,วเร็วๆนี้แหละนายนัทพลโตยุนน่าจะมาเปิดเผยนะครับสวัสดีครับฟุตกองครับ เคยอยู่คนละขั้วแล้วก็หันมาสามัคคีกันได้เข้าใจกันได้มันก็เป็นสิ่งที่ดีไม่ใช่เหรอก็ขอให้เข้ามารวมกันแล้วก็ทําประโยชน์ให้กับประเทศชาติให้กับประชาชนมันก็ยิ่งเป็นสิ่งที่ดีจะ,จะไปโกรกกันทําไมก็ตัวันบบนี้ก็จับกันอยู่ไหมฮะ,จะกอดไม่ได้เพราะว่า นโยบายวงตีเป็นสุภาพสตรีอืมอไม่บังควรอันนั้นฮะ <c oughs> ถามหลังจากดกรนัทพรตัวประยุนนะครับไปยื่นหนังสือให้กับคณะก,กรรมการการเลือกตั้งนะไปยื่นหนังสือนะครับให้กับอายการสูงสุดเพื่อฟ้องสาวธนูญให้บรรดาสวหนึร้อยสคนหยุดปฏิบัติหน้าที่ และยุพักภูมิใจไทยนะครับหลังจากเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวก็มีการยื่นบอกมีสองสอนะคนนึงก็เป็นสอสอเป็นนักการเมืองนะเป็นขอไปฮะคนนึงเป็นสอสอเหมือนกันแต่เป็นสอพลังงานนะอีกสอหนึ่งนะก็แบบเป็นพลเอกสอนะก็ขณะที่สมศักดิ์เจียมธีรศกุลก็บอกว่าเนี่ยเกี่ยวกับราชเลขาเกี่ยวกับพระราชินีนะในหลวงไม่เกี่ยวหรอกพระมวจะจะไปยุ่งเรื่องผู้หญิงอย่างเดียว คือใส่ร้ายป้ายสีนะฮะซึ่งเป็นมีที่มาที่ไปทุกคนถ้ารู้ความจริงก็อ,งอึ้งเลยทีเดียวสาเหตุเกิดจากอะไรนะครับที่ผ่านมาเนี่ยผมเรียนทั้งส่วนนะอนุทินชานบรุกลเนี่ยพอมีเสด็จบําเนินไปไหนเนี่ยอนุทินชานบริกลในฐานะรัฐธร,รมนรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ตามเสด็จไปด้วยมาเชียงใหม่ก็ตามด้วยนะไปภูตานก็ได้เป็นรัฐธรมนรีพิเศษองคงอิงไม่ได้ไปนะร,รัฐ่าการกระทรวงการต่างประเทศไม่ไป ก่อนหน้านั้นมีงานวิ่งขึ้นมานะสมเด็จพระราชินีก็ไปวิ่งด้วยอนุทินก็ใส่ชุดขาวไปก้มกราบพระราชินีนะครับตั้งแต่นั้นไปต้นมาแหละก็มีการเข้าใจว่าเรื่องของการเมืองนะฮะพระราชินีสั่งการไปยังท่านลาดเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องดังกล่านวะจริงๆแล้วผมเรียนหุ้นส่วนนะนี่ตามความจริงเลยพระราชินีถ้าไม่มีความรู้เรื่องของการเมือง ในอดีตการทำงานของท่านเคยเป็นแอร์โฮสเตสมาก่อนนะไม่ได้มีความรู้เรืของการเมืองท่านราชนะครับพลอากาศเอกสถิตพง์เนี่ยท่านก็ไม่มีความรู้เรื่องการเมืองนะครับและท่านก็ไม่ได้เกี่ยวข้องเรื่องการเมืองผมไปเจอหลายท่านละบางคนอ๋อมีแต่เห็นว,ว่าออมันก็เป็นเรื่องของคนอ้างแต่ความจริงก็กมันไม่ใช่หรอกสำหรับผมมันไม่ใช่หรอกเพนะราะท่านไม่ได้รับผิดชอบเรื่องของการเมืองท่านไม่ได้เกี่ยวข้องเรื่องของการเมือง นะครับส่วนที่สมศักดิ์เยี่ยมติรสกุลจะเข้าใจในรูปแบบไหนก็สมศักดิ์ก็ไม่เคยพูดดีถึงสถาบันพระหมหากษัตริย์เลยนะที่สําคัญคือสมศักดิ์ตอนนี้หนีข้อหามาตราหนึ่งสองหลบหนีไปอยู่ในประเทศฝรั่งเศสนะครับที่ประเทศที่ยึดพระตบองศรีสพลเสียมเรียบปริตกรันตังปริตไปนะครับไปให้กาบขเขมรน,นะครับซึ่งยึดจากประเทศไทยไปตอนนี้สมศักดิ์เกี่ยมทิรสกุลไปอยู่ประเทศนั้นได้รับการสน,นับสนุนทั้งงบประมาณต่างๆ,ๆ,ๆอยู่ที่นั่น จึงไม่ต้องแปลกใจนะครับเขาก็เป็นคนที่รับผลประโยชน์จากฝรั่งเศสนะครับแล้วก็ทุกวันนี้ก็ใส่ร้ายป้ายสีดูหมิ่นเยียดยามอาฆาตบ้านร้ายสถาบัานพระมหากษัตริย์จนเดินมาตรา1นึหลาย10คดีพรบอคอมพิวเตอร์อีกต่างหากคือกุกข่าวจนคนใกล้ตัวแฟนคลับทั้งหลายที่เอาไปแชร์ติดคุกติดตารางกันเป็นแถวสมศักดิ์ปฏิเสธความรับผิดชอบใดเลยนะครับจากการณีที่เขาออกมาโพสต์ข้อความแล้วมีการเอาไปแชร์ แล้วติดคุกติดตารางนะครับผมเรียนย้ำนะทั้งท่านลาดไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองนะครับใครเข้าใจว่าท่านลาดเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองไม่จริงใครเข้าใจว่ารพระราชินีเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองไม่จริงแต่ท่านน่ยรู้จักนะฮะกับภรรยาของอนุทินชาญบิณกคุลไปเข้าเฝ้าบ่อยเพราะเป็นภรรยาของรัฐมนตรีว่าการก,กระทรวงมหาดไทยมีแค่นั้น ส่วนพยานหลักฐานประจักษ์พยานอื่นใดที่เกี่ยวข้องที่ไปร้องต่อปปชก็ไม่มีประจักษ์พยานใดๆที่ระบุว่าเกี่ยวข้องกับทั้งสองท่านนะครับทั้งไออีกหนึ่งพระองค์ไม่เกี่ยวข้องนะครับมีแต่แปลงคําพูดลอยๆขึ้นมาอย่างนั้นะนะมีการกล่าวอ้างขึ้นมาซึ่งไม่มีใครออกมายืนยันข้อที่จริงอันนี้อธิบายคุณส่วนแบบตรงไปตรงมานะนะผมก็ไม่รู้จักพระราชินีโดยตรงผมก็เห็นท่านเป็นคนน่ารักเป็นคนแฮปปี้อ่ะคนไทยชอบมาพูดง่ายๆ่ายนะครับ ผมไม่รู้จักท่านสถิตพงศ์เป็นการส่วนตัวนะครับไม่เคยเจอไม่เคยพบเลยนะครับแต่ผมติดตามเรื่องราวต่างๆก็มาเล่าให้ฟังซึ่งเรื่องเหล่านี้ผมติดตามข้อมูลทั้งทาง,ทางตรงและทางอ้อมที่มาที่ไปนะและยืนยันว่าทั้งสองท่านไม่ได้เกี่ยวข้องนะเรื่องของการเมืองคนที่รับผิดชอบคือพักการเมืองสอสอสอวอที่เกี่ยวข้องนะครับและถ้าไปเกี่ยวข้องจริง กกตหรือคณะกรรมการการเลือกตั้งคงไม่เล่งคดีขนาดนี้อะพูด,ดง่ายๆเลยกกตเป็นองค์กรอิสระนะครับกกตคงไม่เล่งคดีขนาดนี้จะให้แล้วเสร็จก่อนวันที่สองก,กรกฎาคมพุทธศักราช2568นั่นหมายความว่าสะท้อนี้เห็นว่าท่านไม่ได้เกี่ยวข้องท่านราชก็ไม่ได้เกี่ยวข้องใครจะไปอ้างเนี่ยอย่าไปเชื่อนะฮะอย่าไปเชื่อจะรู้จักส่วนตัวแล้วแต,แต่เรื่องการเมืองท่านไม่ได้รับผิดชอบแต่งานพระราชพิธีท่านรับผิดชอบโดยตรง นะครับอันนี้ก็เข้าใจโดยตรงกันนะ,นะนะก็เรียนให้ทราบนะครับเราอย่าไปเชื่อสมศักดิ์สมศักดิก์ขี้โม้พูดไปเรื่อยไม่ได้บุดความจริง่ความจริงสมศักดิ์นะพูดความจริงดวงคดีบานเลยที่ผ่านมาคือมาโต้เถียงกับผมหลายครั้งนะก็จนมติชนเขียนบอกว่าใครพูดความจริงก็ได้อยู่ในประเทศใครพูดโกหกต้องหนีออกนอกประเทศนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทอศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ แม้คำน้อยม่ได้เคยมีปริปากเรื่องลำบากครั้งอยู่ในใจทั้งสิน้นสรงปิดทองหลังพระเป็นอาจ,จินมิเคยสิ้นเรี่วแร งให้อีกมากมายที่ไม่ได้ส่งออกนามีล้รึ้ความสุขสบายของพระราชาที่สืบสารรักษาออยอ ใครจะอา่านได้ลึกถึงเพียงใดท่านทรงงานได้บรรทงเวลาใดไม่มีความทุกข์ใด What do you say?